เดินมาเลยเดินมาเลย เดินมาเลยเดิน
ยังยังยังครับเดี๋ยวดู วี ที อาร์
ลุกขึ้นได้ไหม ถ้ายังคงมีหนทาง ถ้ายังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่น
เป็นโรคหัวใจรั่วเป็นมากี่ปีคะ
เป็นก่อนผ่ามาสามปีแล้ว
ก่อนผ่าเป็นมาสามปีทุกข์ทรมานแค่ไหน
ทุกข์ทรมานจนไม่อยากจะอยู่ในโลกเลยค่ะ
ค่ะ คิดจะฆ่าตัวตาย ทำไมคะทำไมถึงอยากฆ่าตัวตาย
มันไปไหนไม่ได้มันไปหาเพื่อนหาอะไรไม่ได้
ค่ะแล้วเหนื่อยมากไหมคะเหนื่อยมากเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผมยืนยันได้ครับเพราะเป็นสุภาพของผมเองผมยืนพาไปวันแรกผมตกใจเหมือนกันเลยเอาตายหัวใจรั่วมาฆ่าเอาอยู่แล้วเนาะนะครับผมก็ตกใจนะครับพอมันขึ้นเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวมา เห็น ลูกเลี้ยงบอกว่าพ่อแม่พ่อไปเที่ยวนามาอัศจรรย์มากนะครับจนปัจจุบันนี้ผมก็ยังขอบคุณไลออนมอลล์นะครับในทีม
กินสินค้าเซ็ตสี่ศูนย์ของเราเพียงแค่ วันเดียวนะครับมีคนไปเจอที่ปลายนาเนาะไปนาได้นะครับวันนี้แม่ค่อมไม่ได้ไปไล่มาสองปีแล้วเนาะไม่ไปไปนามาสองปีแล้วมันรู้สึกสบายตัวแล้วต้องเดินไปไล่เลยเหรอหรือไปรถอะไร ไปรถไฟฟ้าอ๋อ ครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับแม่ค่อมด้วยนะครับ อ่าซาวเปิดไปเรื่อยๆวิดีโออย่าหยุดครับซาวอย่าปิดครับ
เป็นโรคหัวใจรั่วนะครับมา
ดันเสียงขึ้นเลยดันเสียงขึ้นเลย
เป็นเกือบสิบปี มากินสินค้าบริษัทไลออนมอลล์แค่เพียงคืนเดียวจริงๆครับ
วันนี้แม่ค่อม
คืนเดียวเปลี่ยนชีวิต
สุขภาพดีจาก สินค้าของไลออนมอลล์ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูสีผมของคุณแม่นะ โคตรเปรี้ยวเลย โคตรเปรี้ยว แล้วแกไม่ได้ย้อมนะ แกใช้น้ำยาแสนหมื่นนะ เออดูใจแกเนี่ย
หากวันใดอ่อนแอ
แล้วก็ไปเที่ยวลาวกับเรานะผมก็เตรียม
แม่จะยืนหรือแม่จะนั่ง
ดูแลอย่างดีเลย ผลปรากฏว่า
อ่า โอเคโอเค
โอ้โหแม่มันเสียศักดิ์ศรีเนี่ยต้องยืนแล้ว
อ่า
ยืนดีกว่ายืนดีกว่าแม่เราเดี๋ยวนี้ฟิตเปียไปลาวผมกลัวว่าแกจะเป็นอะไรจะตายเป็นห่วงผลปรากฏว่าเต้นไม่หยุดเลย อ่ะแม่ค่อมครับ
สวัสดีค่ะแม่ค่อมที่หัวนอกนะคะ
อ่ะแนะนำกับพี่น้องหน่อย แม่อยู่ไหนแม่
แม่อยู่ประคำค่ะบ้านเทพ
อายุเท่าไหร่แล้วแม่
อายุหกสิบปีค่ะ
แม่เป็นอะไรเมื่อก่อนอันนี้
ป่วยเป็นโรคหัวใจรั่วค่ะ
ก่อนที่จะมาก่อนที่หมอเขาจะผ่าผ่าใช่ไหมไปอุดอุดรอยรั่วเนี่ย
เป็น ค่ะ ค่ะ
เป็นมากี่ปี
เป็นมาสามปี
สามปี แล้วก็ไปอุด
การ เหนื่อยไม่อยากจะไปไหนเลยค่ะ ทีนี้ หมอก็นัดไปผ่า เป็นมาสามปีไม่อยากไปไหนอยู่แต่บ้านค่ะ ทีนี้
มันเหนื่อยขนาดไหน
เหนื่อยจนไม่อยากจะอยู่
มันมันหายใจไม่ทั่วท้องเลยเหรอ
ค่ะ
โรคหัวใจรั่ว
ทีนี้หมอนัดไปผ่า ผ่ามาแล้วอุดมาแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ก็เลย
ก็ก็ก็เป็นแบบนั้นกี่ปีหลังจากที่ที่ไปอุดแล้วก็อยู่กับบ้านมากี่กี่ปี
ค่ะ เป็น อยู่อย่างนั้นทั้งสามปีค่ะ รวมกันเป็นหกปีค่ะ
หกปี
นี่
แม่บอกว่าแม่ไม่เคยไปไหนเลยใช่ไหมในระยะเวลาหกปี
ค่ะอยู่แต่แค่บ้านห้องนอนบ้านห้องนอนแค่นี้ค่ะ
อ่า
ทีนี้ คิดไม่อยากจะอยู่ คิดเอา
อืม
ไม่อยู่แล้วว่ะ ทีนี้เธออยู่ถึงอยู่ก็จะเป็นภาระให้ลูกนะคะ นี่ก็เลย
แสดงว่าแม่มองหาที่พึ่งเหมือนป้าทำงานอีกแล้วใช่ไหม
ผูก ค่ะ
ที่พึ่งสุดท้าย
ค่ะ นี่ไปจับเอาเชือกมาผูกผูกแล้วลูกมาเจอ ลูกก็แม่ทำยังไงทำอย่างนี้ แม่ไม่เป็นภาระของหนูนะเพราะว่า ทีนี้ เอ้ยกูอยู่กูเป็นภาระพวกมึงอย่างเงี้ย นี่ก็ ลูกเผลอเข้าไปห้องน้ำ ไปจับ ยายาล้างห้องน้ำน่ะ มากินค่ะ กินแล้วลูกก็มาเจอ อ้วกออกลูกพาไปโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อกินเข้าไปแล้วด้วย อันนั้นยังไม่ได้กินเพราะ
ค่ะ อันนี้ พออ้วกออกลูกก็ยินลูกไปพาไปโรงพยาบาลค่ะ ก็ กลับมาจากโรงพยาบาลก็เหมือนเดิม เหนื่อย ทีนี้ ไปไปหายาอะไรมาให้พวกกินหน่อยว่าอย่างนี้
นอกจากรักษาโรงพยาบาลไม่รักษาอะไรอีกไหม
ไม่มีเลยค่ะ
คือรักษาทางโรงพยาบาลอย่างเดียว
ทางรักษาโรงพยาบาลอย่างเดียวค่ะ ทีนี้ลูกบอกว่าแม่ หากินอาหารเสริมมั่งเถอะ อย่างนี้ทีนี้แม่กังผู้ใหญ่ แล้วก็อัพนี่แหละขอบคุณที่ไปแนะนำ สินค้าไลออนมอค่ะ เงินก็กิน วันหนึ่ง
อ่ะวันที่ผมไปวันที่ผมไปวันวันแรกเลยที่เจอแม่ค่อมเนาะ
ค่ะ
ลูกก็ไปเรียกให้เขาอยู่ในห้องเดินออกมาเหมือนสล็อตอ่ะรู้จักสล็อตไหม กว่าจะเดินก้าวจากประตูมาที่เก้าอี้เนี่ยประมาณสิบนาทีอ่ะ เพราะแกเดินไม่ไหวแกเดินต่อเท้าเดินแบบเดินแบบนี้จริงๆนะครับ
มันเหนื่อยนะคะ เดินก้าวก้าวยาวไม่ได้นะคะ
อ่ะ แม่กัญญาพัฒน์แม่กัญญาพัฒน์แนะนำอะไรให้ไหม
แนะแนะนำ เม็ดผักงาดำแล้วก็ไฟโตเอส
อ่ะตอนนั้นมีสามมี
ฮอยเดย์ค่ะ
อ่าสี่สิงสี่สิงเกิดวันนั้นล่ะ
นี่กิน
กินยังไงแม่กินยังไง
กิน ผักเม็ดสาม
อืม
งาดำสามไฟโตเอสห่อ แล้วก็ ฮอยเดย์ห่อหนึ่งค่ะ ทีนี้ก็
อ๋อ
หนึ่งซองนะคะทีนี้ก็ กินตอนเที่ยง ไปตอน ตอน เย็นอีก ชุดหนึ่ง ทีนี้ก็ตื่นเช้ามาเอ๊ะทำไม มีแรงขึ้นนะคะก็เลย
เห็นบอกว่ามันเข้าห้องน้ำแบบมันมันโล่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
โล่งเลยค่ะทีนี้ก็ ตื่นเช้ามาเอ๊ะไปนาก่อนนะ
เออ
ไปนาได้ค่ะ
ไม่เคยออกจากบ้านมากี่ปี
หกปีค่ะ
หกปีนะครับไม่ใช่เล่นๆนะ กินสินค้าบริษัทไลออนมอลเพียงแค่คืนเดียวรู้สึกมีแรงแล้วก็เลยขับรถไปนา
ค่ะ ค่ะ ขับรถไปนา กลับมา ก็ไปหาน้องหนิงก่อนนะ
อืม
นี่ก็
ก็ไปเจอผมพอดี
ค่ะ
ผมก็เลยอัดคลิปวิดีโอไว้ไปดูใน YouTube ผมนะครับ วันแรกที่เจอแม่ขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ารถคันนี้ออกจากบ้าน
ค่ะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ แม่ค่อมเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยดีขึ้นเลยค่ะความเหนื่อยหายหมดเลยค่ะ
อ่ามันกลับมาอีกไหมมันกลับมาเยี่ยมกายแม่อีกไหม
ไม่มีเลยค่ะ อยากขอบคุณบริษัทไลออนมอที่ชุบชีวิต
อ่า
แม่ใหม่เลยค่ะเหมือนได้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
โอ้มัน มันได้ชีวิตใหม่เนาะ
ค่ะ
โอ้ปรบมือให้กำลังใจกับแม่ค่อมนะครับแม่เดี๋ยวอีกนิดนึงฝากไว้หน่อยสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจรั่วแม่มองกล้องนะใครที่ดูคลิปนี้ และเป็นอาการเดียวกับแม่แม่แนะนำให้เขามั่นใจในสินค้าไลออนมอลหน่อย
ใครที่เป็นโรคหัวใจรั่วอย่างแม่นะ ก็ให้ เชื่อมั่นในหัวใจหัวใจเลยนะคะที่ไลออนมอลบริษัทนี้ค่ะ หายจริงๆค่ะ ดูแม่เป็นตัวอย่างนะคะ
โอ้ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
มีอีกสิ่งหนึ่งที่ก่อนแม่ค่อมจะลงไปนะครับแม่ค่อมเนี่ยในชาวบ้านไหนไหนชาวประคำยกมือหน่อยประคำบอกว่าไม่เคยเจอรอยยิ้มแม่ค่อมมาหกปี แต่วันนี้แม่ค่อมยิ้มสวยๆให้พี่น้องเราดูหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคปรบมือเป็นกำลังใจให้กับแม่ค่อมครับ